อ่าพี่พี่ฮะผมมีคำถามครับพี่ทำไมร้านใหญ่ๆฮะถึงมีตาราง maintenance เตาอบทุกเดือนครับพี่
เพราะอะไรวะ
ก็จริงๆถามว่าทำไมถึงมีตาราง Maintanance จริงๆก็ร้านใหญ่ๆมันก็ควรจะมีอยู่แล้วร้านเล็กๆก็ควรจะมีถ้ามีเตาอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมครับของเราใช้งานคุณต้องเข้าศูนย์ไหม
อืม
อ่าพอมันไม่มีการเตือนเราต้องเตือนตัวเองเราต้องมีทำตาราง
อืม
ปกติตาราง Maintanance เป็นยังไงบ้าง
มีหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งต่อปีสองครั้งต่อปีและสามครั้งต่อปี
อ่า
อ่า
ยิ่งบ่อยยิ่งดีครับก็ save save การใช้งานของเครื่องเราด้วยเผื่อมันมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้อาจจะเล็กน้อย
เอา เอาจริงๆต้องอธิบายก่อนคำว่า พี เอ็ม อ่ะมันย่อมาจากอะไร
ก็มี เอ เอ็ม เอ เอ็ม ตอนเช้าไง พี เอ็ม ตอนบ่ายก็ พี เอ็ม
ที่จริงมันย่อมาจาก Preventive Maintenance อ่า Preventive ก็คือเชิงเชิงป้องกันรักษาก่อน
อ่า อ่า ถูกต้อง
แล้วก็ Maintenance ก็คือการบำรุงรักษาแหละ
ใช่อันไหนที่จะเสียเราเจอก่อนมันจะได้ไม่ breakdown
ไม่ไม่เหมือนเหมือนเหมือนถ้าเทียบนะก็เหมือนยางยางรถยนต์
อือฮึ
มันมันสึกมันหมดแล้วมันไม่มีดอกยางแล้วก็ฝืนขับแล้วเรามาเสียมันค่อยเปลี่ยนกับอีกอย่างหนึ่งพอมันเริ่มเห็นแล้วมันเริ่มเสียเราเปลี่ยนก่อนเลย
อือฮึ อือฮึ ใช่
อ่าก็เหมือนขนาดเดียวกัน
โอเคหากใครมีข้อสงสัยก็
ก็ติดต่อมาทางช่อง นี่ก็ได้
โอเคช่องทางนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอยดีมจะจัดให้นะครับตอบทุกข้อสงสัยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ่า
กดติดตามกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ